ช่วง หก เดือนหลังของปีที่ผ่านมานะคะ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าสหรัฐต้องเจอกับเรื่องของการกราดยิงกันตามรัฐต่างๆ เรียกได้ว่าแทบจะทุกเดือนเลยค่ะ ไล่เรียงกันมาตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะ กับกรณีของนายเจมส์โฮมที่ไปก่อเหตุสะเทือนขวัญ กราดยิงผู้คนที่ชมภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight Rises ที่รัฐโคโลราโด มาทางต้นเดือนสิงหาคมค่ะ ก็เริ่มมีกรณีของอดีตทหารผ่านศึก ได้ยิงปืนเข้าใส่โบสถ์ชาวซิกในรัฐวิสคอนซิน และกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญล่าสุดปิดท้ายปีกันนะคะ กับการสังหารหมู่ในโรงเรียนประถมศึกษาแซนดี้ฮุกที่รัฐคอนเนตทิคัตนะคะ ที่น่าสลดใจก็คือผู้ที่รับเคราะห์ครั้งนี้ค่ะ มากที่สุดอยู่ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาวัย หกถึงเจ็ด ขวบ ที่ต้องมาจบชีวิตกันไปถึง ยี่สิบ คนนะคะ ปิดท้ายปีกันไปแบบสลดใจและก็ฉงนใจทีเดียวค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมสหรัฐในปัจจุบัน แต่ก่อนที่เราจะไปตามหาคำตอบถึงสภาพจิตของชาวสหรัฐในปัจจุบันนะคะ สิ่งที่ควรแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลย เห็นจะหนีไม่พ้นในเรื่องของกฎหมาย การครอบครองอาวุธปืน ซึ่งตอนนี้ค่ะที่นิวยอร์กนะคะ ก็เป็นรัฐแรกที่ได้ผ่านกฎหมายที่เกี่ยวกับการครอบครองปืนก็นับได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับรัฐอื่นๆค่ะ เพราะนิวยอร์กนั้นขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นเมืองอันตรายติดอันดับต้นๆของโลกอยู่เหมือนกัน และการที่รัฐที่มีชื่อเสียงในด้านนี้นะคะ กลายมาเป็นรัฐที่เริ่มต้นควบคุมเสียเอง ก็เรียกได้ว่าจุดประกายให้รัฐอื่นๆน่าเอาเป็นแบบอย่างให้ได้เร็วที่สุดค่ะ แต่รูปการดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะหลังจากที่นิวยอร์กได้ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ ทางประธานาธิบดีบารักโอบามาค่ะ ก็เหมือนอยากจะใช้สิ่งนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการพยายามที่จะให้ทุกรัฐผ่านกฎหมายการครอบครองอาวุธปืนกัน แต่กลับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะหลังจากที่ประธานาธิบดีโอบามานะคะ ได้ประกาศใช้มาตรการ ยี่สิบสาม ข้อเพื่อแก้ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากอาวุธปืน พร้อมทั้งเรียกร้องให้สภาคองเกรสปฏิรูปการออกกฎหมายควบคุมอาวุธปืน เรื่องนี้ค่ะก็มีทั้งผู้เห็นด้วยและก็คัดค้าน ด้วยผลการสำรวจของรอยเตอร์นะคะ พบว่าการบังคับกฎหมายเรื่องนี้ได้รับการเห็นด้วยจากชาวสหรัฐอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น สามในสี่ ของประชาชนชาวสหรัฐ แต่ในส่วนของผู้คนจำนวนหนึ่งค่ะกลับแสดงท่าทีที่ต่อต้านโดยเฉพาะจากกลุ่มผู้สนับสนุนการถือครองอาวุธปืนโดยเสรีทั่วสหรัฐค่ะ จนต้องมีการออกมาชุมนุมกันแม้ว่าการชุมนุมนะคะจะเป็นไปอย่างสงบแต่ก็เป็นความสงบที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ เพราะสิ่งน่าสงสัยเหลือเกินค่ะว่าทั้งๆที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงแบบแทบทุกจะทุกเดือนแล้วนะคะ แต่ทำไมชาวสหรัฐอีกหนึ่งในสี่ถึงไม่เห็นด้วยหากมีการเข้มงวดในเรื่องของการใช้อาวุธปืน ต้องยอมรับเลยนะคะว่าปัจจัยในเรื่องของสภาพสังคมค่อนข้างเป็นตัวแปรสำคัญค่ะที่ทำให้ชาวสหรัฐอีกหนึ่งในสี่ไม่ยอมรับกับการบังคับใช้กฎหมายครอบครองอาวุธปืนเพราะชาวสหรัฐนั้นค่อนข้างจะหวงสิทธิเสรีภาพของตัวเองและมองกันนะคะว่าการที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนั้นเป็นการป้องกันตัวเองซึ่งเป็นสิทธิที่พวกเขากระทำได้และก็ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองเลยค่ะที่จะต้องไปรับผิดชอบจากการกระทำของผู้อื่นซึ่งนั่นก็คือพวกเหล่าผู้ก่อเหตุกราดยิงทั้งหลายนะคะ สหรัฐก็นับเป็นประเทศที่เคร่งครัดในเรื่องกฎหมายนะคะการลงโทษในแต่ละเรื่องค่อนข้างหนักและจริงจังทำให้ผู้คนค่ะแม้จะอยู่กันอย่างเสรีแต่ก็มีวินัยในตัวเอง ดังนั้นค่ะการก่อเหตุร้ายแต่ละครั้งหากเป็นการลงโทษที่ตัวผู้กระทำผิดก็เป็นที่ยอมรับได้นะคะแต่หากให้ถึงขั้นต้องเปลี่ยนกฎหมายและก็ไปบังคับใช้ในแบบภาพรวมนั้นยากจริงๆค่ะที่จะเห็นด้วยเพราะสิ่งนี้นะคะจะทำให้ชาวสหรัฐรู้สึกถึงการถูกริดรอนสิทธิของตนเองซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นห่วงนักห่วงหนาค่ะ และนอกเหนือจากปัจจัยหลักแล้วนะคะยังมีปัจจัยแฝงตามมาด้วยค่ะนั่นก็คือความนิยมในตัวพรรคการเมือง โดยพื้นฐานของชาวสหรัฐค่ะมักจะฝังจิตฝังใจไว้ที่พรรคการเมืองในใจตัวเองเสมอ และมักจะไม่ยอมรับกับผู้นำประเทศที่มาจากคนละขั้วพรรค และครั้งนี้ค่ะก็เช่นกันเพราะผลการสำรวจผู้ไม่เห็นด้วยนั้นส่วนใหญ่ค่ะมาจากพื้นที่ที่มีฐานเสียงเป็นของทางพรรครีพับลิกันอย่างเช่นมลรัฐฟลอริดาหรือตามรัฐต่างๆทางตอนใต้ของประเทศนะคะ นี่เป็นปัจจัยที่ไม่ควรมองข้ามค่ะเพราะบางทีนะคะการนิยมพรรคการเมืองจนหลับหูหลับตาไม่ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ก็เป็นภัยแอบแฝงที่น่ากลัวอีกประการหนึ่งเช่นกัน ทีนี้เราต้องมาดูกันเลยนะคะว่าปีนี้ภายใต้ความพยายามของโอบามาในการเดินหน้าเรื่องกฎหมายอาวุธปืนจะทำได้จริงจังแค่ไหนและจะทำให้เหตุการณ์กราดยิงซ้ำซากลดลงได้หรือไม่ติดตามดูกันค่ะ